ตามเข้าเลยเหรอ
ระวังระวังระวัง
โอ้โห
ว้าว อ่า
น็อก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  เข้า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 เร็วเข้าเข้าเร็ว หลายตัวหลายตัวเดี๋ยวตามน็อก
นิ้วพระมน
มันอยู่ที่นู้นมันอยู่ที่นู้น
ต้องทรง ทรงตา ขอจากเจ้า
ระวังระวังระวัง
ดูกูบ้างมึงดูกูบ้างกูก็มีปืนไอ้สัส
นู้นนู้นนู้นบ้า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 นนู้น
เดี๋ยวพี่รอใจเย็นใจเย็นเราอยู่ในวงพี่พี่ไปไหนเนี่ยพี่ไปไหนเนี่ย เหมือนเรียบอ่ะเหมือนเรียบอ่ะ อยู่ในวง
โดนไป 1 เม็ดดิ
เฮ้ย AW ซ้ายมือ เข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว อยู่ซ้ายมือเข้าบ้านเร็ว
อายุ15เอง
เอาตรงนี้ชุบอ่ะ
ยังเรียนยังเรียนม.3อ่ะม.ต้น
น็อกไปดิ ตาย
คุณทำอะไร
Marked a location.
3
แน่
3 3วะ เราอยู่ในวงไหม มันอยู่ตรงไหนแล้วทีนี้ มันอยู่ตรงไหนมาร์กหน่อยครับ
Marked a location.
ขอบคอนเทนเนอร์
เหรอ
ขอบคอนเทนเนอร์ซ้ายมือสุด
3 ตัวเลยใช่ไหม
ต้องเข้าอ่ะต้องขับรถเข้าอ่ะพี่
เดี๋ยวเราอยู่ในวงอยู่ป่ะ เราอยู่ในวงเราอยู่ในวงครับ
ไม่อยู่แล้ว
พี่อยู่ในวงอยู่อะ ชาร์จเลยเหรอ เฮ้ยมันคนละทีมกันว่ะ3-2แน่เลยจังหวะนี้
แน่
ผมต้องไปชนกระบะ
เจ๋วอุ้ย3-1ว่ะ3-1ว่ะ เราได้เปรียบอยู่
ตรงมันมีตรงคอนเทนเนอร์
เฮ้ยได้52นี่ว่า
เจ๋วโชค อยู่ตรงไหนวะ
ตรงนี้สุดเลย
Watch out!
มันวิ่งอ่ะ ตรงนั้นแหละ เนินล่างมันเล่นได้นะระวังต้อง
ระวัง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 อย่าประมาทครับอย่าประมาท
เล่นได้
Watch out!
ยัดระเบิดเลยยัดระเบิดเลย
ในบ้านใช่ไหม
ยัดระเบิดเข้าไป ยัดเข้าไปตรงนั้นเล่นได้ เข้าไป ตึ้มเลย
เฮ้ยทำไมเหมือนเห็นตรงหน้าต่างวะ
ตึ้มเลย
หน้าต่างชั้นล่างใช่เปล่าวะ ไม่ใช่เว้ย
ยัดระเบิดให้หน่อย
ฮะ
Watch out!
เฮ้ย อะไรวะ
เข้าเลยไหมล่ะชาร์จเลยดีกว่าไหม
ต้องไม่ต้องระเบิดก่อน
เฮ้ย <laughs>
เข้าไปอีก
ต้นมันยัดระเบิดมาแล้ว
ไปปาระเบิดมา
มันปามามันปามา เขาชาร์จเลยดีกว่าพี่ว่าเขาชาร์จเลยดีกว่าป่ะ เดี๋ยวต้องปั๊มยาวปะ
พี่เห็นไหมน่ะ พี่เห็นไหม
ไม่เห็นดิ โอ้โหไอ้ฮะ มันอยู่ในบ้านนั่นแหละ แจ๋ว
เอาโดนไฟกูสมหน้า
โอ้มันอยู่ข้างบนว่ะมันอยู่บนดาดฟ้า โอ้ยได้ยิงเหรียญจนได้
โอ้โดนไฟกูซะงั้นเดี๋ยวผมกินข้าวแป๊บนึงนะ
ครับครับ
กดเข้ารอกดเข้ารอ
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
เฮ้ยโก้ อย่าไปแล้ว
เอานิวตายจังหวะไหนวะ <laughs> ไม่เห็น
พี่ตั้มไม่ชุบอ่ะ
เหรอ
พี่ตั้มไม่ชุบ
โอ้
ไม่ชุบ ฟังเลยพี่ไม่ชุบด้วย
<laughs> เอาสองไก่แล้ววันนี้
หอกเสียบเสีย กับหอกเสียบเกียด
โอ้มันให้เราดีใจเยอะดีว่ะ
Work from home
เอาครับ
67 63 64
โอ้โหมันปาระเบิดมาใส่กระบะ <laughs> ดีนะนั้นกดนั่งหมอบไม่งั้น
เงอ
น็อกเหมือนกันเมื่อกี้
แอบปึ๊บ